Science Around Us รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สัปดาห์นี้พบกับ
เป็นที่ฮือฮาทั่วโลกเลยเลยครับสำหรับเจ้าเฟอร์เรตตัวนี้นะครับที่ฮือฮาทั่วโลกกันมากเนี่ยเพราะว่าเจ้าเฟอร์เรตตัวนี้ครับได้ถูกโคลนขึ้นมาจากต้นแบบที่ตายไปแล้วกว่า สามสิบ ปีครับคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ดูแลและเพาะพันธุ์สัตว์ไวอาเกนเนี่ยเผยว่าทางศูนย์เนี่ยได้แช่แข็งต้นแบบที่มีชื่อว่าวิลล่าเอาไว้ถึง สามสิบ ปี เพื่อรอวันที่เทคโนโลยีเนี่ยพัฒนาก้าวหน้ามากขึ้น จนล่าสุดครับก็ได้นำออกมาทำการโคลนนิ่งจนได้ลูกเฟเรตเท้าดำตัวแรกขึ้นมา
ช่วงสาระน่ารู้จะพาคุณไปพบกับ
ทุกคนเคยสงสัยกันบ้างไหมครับว่ากระเพาะอาหารเนี่ยทำหน้าที่ย่อยอาหารที่เรารับประทานลงไป แต่ทำไมเจ้ากระเพาะอาหารของเราถึงไม่ย่อยตัวเอง น้ำย่อยในกระเพาะอาหารนั้นมีองค์ประกอบที่สามารถทำลายเนื้อเยื่อได้อย่างรุนแรง นั่นก็คือกรดไฮโคคลอริก หรือกรดเกลือนั่นเองครับ แต่ที่ทำเช่นนั้นได้ก็เพราะว่าผนังของชั้นมิวโคซาเนี่ยประกอบไปด้วยไขมันทำให้ไอออนของไฮโดรเจนและคลอไรด์จากกรดเกลือเนี่ยไม่สามารถผ่านไปได้
ห้ามพลาดกับรายการ Science Around Us ทุกวันจันทร์ทางช่อง YouTube NSMThailand